นางดนิตา สมจิตต์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก มอบหมายให้นางสาวสรินรัตน์ เกิดสกุลรุ่งโรจน์ รองนายกเหล่ากาชาด พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก รับมอบเงินจากบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์ จำกัด(มหาชน) จำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เพื่อดำเนินโครงการ Home and Hope การพัฒนาที่อยู่อาศัย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยนายอัครโชค สุวรรณทอง นายอำเภอเมืองพิษณุโลก ได้มอบหมายให้นายสุริยาเสนานุช พร้อมด้วยนายวินัยแจ่มสว่าง ปลัดอำเภอ และนายประพินวิทย์ อินแปลง เสมียนตราอำเภอพิษณุโลก ร่วมรับมอบเงินและลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบ้านของนางลูกคิด ขุนทิพย์สมบัติ บ้านเลขที่ สองร้อยยี่สิบ หมู่ สี่ ตำบลอรัญญิก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ที่จะได้ดำเนินการจัดสร้างต่อไป ชยาภาธาดาจิรานนท์ รายงาน